ຕອນນີ້ກະກະກຽມເຮັດຫຼັງຄາຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ນ້ອງລິນດາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຸປະກອນກໍຍັງມາບໍ່ຮອດເນາະ ລໍຈັກພັກໜຶ່ງ. ໄດ້ແຮງບໍ່ບັດນີ້? ມັນໄດ້ກຳລັງເນາະ. ກາບສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວນວນອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາພົບກັບສາວນວນມື້ນີ້ກໍເປີດຄລິບຢູ່ບ້ານນ້ອງລິນດາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າໄປຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງ ຫຼືວ່າໄປສັ່ງເຄື່ອງຫັ້ນລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຸປະກອນເຮັດຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນໃຫ້ທາງນ້ອງລິນດາເພິ່ນເນາະ. ຝົນຟ້າອາກາດຄືວ່າແຫຼະ ຕົກປ່ອຍໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ແຮງປານໃດ ບັນຍາກາດຄຶ້ມໆ. ສາວນວນກໍເລີຍມາລໍຢູ່ບ້ານນ້ອງລິນດາ ຖ້າທາງເຈົ້າຂອງຮ້ານເພິ່ນມາສົ່ງອຸປະກອນເຮັດຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນລະເນາະ. ໂດຍກໍເບິດເງິນຢູ່ 1 ລ້ານ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ 1 ລ້ານ ກໍໝົດເງິນໄປເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ 927,000 ກີບ. ລວມທັງເບິດເປັນສັງກະສີ ແລະກະບລັອກ ແລະກະທໍ່ປູນ ຫົວສ້ວມ ຝາປິດ ທໍ່ລະບາຍນ້ຳລົງໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍມີຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງພໍສົມຄວນ ຕະເປາະຕະປູ ລັງເສາະກະສີເນາະ ເພື່ອຊິໄດ້ມາເປັນຫ້ອງນ້ຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະໃຫ້ເງິນເພິ່ນ 1 ລ້ານກີບເນາະ ເພິ່ນທອນມາກະ 73,000 ກີບເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ <laughs> ກ່ອນອື່ນກໍທາງສາວນວນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເດີ ທີ່ໃຫ້ທາງສາວນວນເປັນສະພານບຸນໃຫ້ ມາເຮັດຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ທາງນ້ອງລິນດາ. ກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ເຮັດສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ສົມຄວາມປາດຖະໜາຕັ້ງໃຈທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເດີເນາະ. ຂໍໃຫ້ເພິ່ນອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານເພິ່ງພາອາໄສຕະຫຼອດໄປເນາະ ສາທຸ. ຈັ່ງໃດກໍທາງເຮົາກໍຊິໄດ້ຕຽມ ຫຼືວ່າເຮັດອຸປະກອນລໍຖ້າກ່ອນເນາະ ເພື່ອວ່າຕຽມເສົາຕຽມຫຍັງເຮັດໄວ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສັງກະສີມາກໍຊິໄດ້ມຸງໄດ້ຫຍັງເລີຍເນາະ. ໂດຍຈັ່ງໃດກໍໄປຮັບໄປຊົມພ້ອມກັນເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປີດພາບມາ ກ້ອງມາ ໂອ້ ທາງນີ້ລະ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີນ້ອງກວັກ ສະບາຍດີ ຮອບທີສອງແລ້ວວະ.
<laughs> มาสบายดีอยู่บ้านน้องลินดาพี่น้องเอ้ย ไป จั่งใดเฮาเฮ็ดหยังก่อน รอทางอุปกรณ์เพิ่นมา
เราเปลี่ยนจากหม่องไปพุ้น
ยกย้ายแล้วแม่นบ่ เรียบร้อย
เราง่ายเอง เราลองขุดเอง
เราขุดเองพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตะกี้ขุดอยู่ในนี่เนาะ แต่เพิ่นว่ามันอยู่อันหน้าบ้านหรือหน้าตู้เพิ่น ก็เลยยกย้ายไปใหม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดไปเบิ่งไปลุ้นกันเนาะ อยู่ทางใดบาดนี้ อยู่ทางใดเด้บาดนี้เนาะ หาเบิ่งน้องลินดาก่อน โอ้โห สวนมัน ยกย้ายมาทางพี้บาดนี้ ว้าเตอะ สบายดีล่ะ
สบายดี
โดย ได้แล้วมั้ง ได้แล้ว ได้แล้วบาดนี้ โอ้ เป็นหยังคือว่าเปลี่ยนมุมใหม่
ทางโพดเขาว่า
โอ้ มันไกลทางโพด
แม่น สามเหลี่ยม
ก็เลยว่าย้านมันเปื้อนมันหยังแม่นบ่
แม่น
ก็เลยมาขุดอยู่นี่ แต่ก็ต้องถางได้ละเอ้ยผู้ เห็นบ่ ป่าไม้หก พ่อเจ้าเฮ็ดสวนเนาะ อันนี้เนาะ
โดย
โอ้ บริเวณนี้เฮ็ดสวน น้องเจ้าไปไสเลยล่ะ น้องลินดา ไปหลิ้นนำหมู่ เอา เฮ็ดรอเพิ่น อันเชิญเพิ่นก็มาส่งอุปกรณ์ มื้อนี้ก็ได้ซื้อได้สั่งมาแล้วล่ะ
เบิ่งตัดต้นไม้
เจ้าขุดเฮิงบ่ได้ซะ ขุดเช้านี้บ่
แม่น
โอ้ ไวดีซะ
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกบ่
ไปเฮ็ดได้
ไปเวียกไสลูก
โอ้ย ไปถมมันแบบนี้แหละ
โอ้
ไปบัดเจ้าของเฮือนบ่อยู่แล้วก็มา
เปลี่ยนสถานที่ใหม่เนาะ น้องลินดา
โดย เจ้าพาลงไปนี่แหละคือ
มันมีฮากไม้บ่นะ
แม่น ฮากพวก โอ้ หมากกระจ้องเด้
มันบ่โป่งขึ้นเลยบ่เนาะ
บ่โป่งดอก
ขึ้นค่าห้องน้ำพอดีป่า
บุญแต่ว่าดินนั่นขุดง่ายพี่น้องเอ้ย ถ้ามีดินแห่ดอกยากเติบเนาะ น้องลินดา
โดย
ฉลาดเด้มึงดู พี่น้องเอ้ย สวยปั๊บ สวยปั๊บเด้ ช่วยแม่พ่อเพิ่น ปุ๊บเอาสั้นบ่ล่ะ
โดย
กินข้าวอมหยังมื้อนี้นะ
ยังบ่ทันกินข้าว
แต่เช้านี่ได้
เช้านี้
เช้านี้
ไข่ดาว
ไข่ลาว
โดย
ไผเป็นคนเฮ็ด
พ่อ
เจ้าเด้ซะ
กำลัง เช้านี้กำลังช่วยน้า
กำลังช่วยน้า <laughs> เรียบร้อย บัดนี้บ่ ไปฮุบอีกบ่ ได้แล้ว น้องกวักซอยแม่หล้าบ่ เอา เอา ระวังถืกมือเด้อ เหล็กตะปูเด้อ พับเข้า เออ พับขึ้นเข้าใน เออ อ้า เหล็กตะปูยังกะลักกะเลาะแท้ ก็คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบว่าเฮ็ดให้น้องเพิ่นใช้ชั่วคราว โดย
มันสิแล้วบ่แล้ว มันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เด้อ
อุปกรณ์รอเนาะ ผู้มาส่งก็ยังบ่มา เอา พี่น้องเอ้ย
เอา
สั่งตั้งแต่พุ้นละ ตั้งแต่มาแล้วก็ลุยเลย แข่งฝนได้แล้วข่อยก็ได้
สาวนวลใส่ลุย
แม่น
สาวนวลใส่ลุย
แข่งฝนนั่ง
เฮาบ่มีหยังมาฝากน้องเพิ่น
เอามาหุงบ่
ให้น้องตำกินมื้อเดียวโลด
ใครก็ตำผักเนาะ ให้น้องกวักเพิ่นเฮ็ดถ่าแล้วล่ะเด้อ ไปส่องเบิ่งทางน้องลินดาก่อน เพิ่นก็อยากซอยเวียก <laughs> ปกติเพิ่นบ่อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่ฮู้ บ่ฮู้มื้อนี้ <laughs> ซอยกัน สงสัยเพิ่นอยากเมือไว สงสัย ไปเบิ่งเนาะ เพิ่นวางแผนเฮ็ดห้องน้ำ
เจ้าบ่เข้าใจว่าเนาะ อันนี้ทางหน้าซะ ก็สิมาปิ่นลงนี่ มันก็น้ำไหลลงท่อ มันก็เต็มไว เวลาฝนตกจะต้องให้มันไหลไปทางพุ้น เออ
อาบน้ำบ่
ฮะ
เวลาอาบน้ำ
เข้าห้องน้ำยังกันฝนตก ใส่สังกะสีมันก็ลงมานี้ คันเราสิหันมาทางนี้ค่ะ ให้มันไปพุ้น
หรือว่าเอาตามที่เจ้าของมัก
เอาไปที่ก็ได้
เอาแล้วแต่ แล้วแต่
ถ้าว่าเราสิให้หันไปทางนี้ก็น้ำมันก็เวลาฝนตกมันก็ลงนี่ มันก็เต็มไว
แม่นความอีหละว่า
เดินลินได้บ่
สังกะสีเด้ ถางก่อนละ ถางก่อน ขุดก่อน ถ้านั่งกินข้าวกินน้ำก่อนก็ได้เด้อ ให้เวลาเฮ็ดก่อนละเอ้ย
ไปหาลูก แบกไว้ก็ได้ลูกเอ้ย
อันนี้อะ แม่นวลเอาขนมมาให้
ใจ
ไปกินเด้อ ห้องท้องเด้อ
โดย
เออ ไปกินก่อน ພໍເຫັດປວກນະແມ່ເນາະ.
ໂອ້
<laughs> ທາງໄປທາງມາສັບລາບຢູ່ຫ້ວຍ.
ເຂົາເອົາຄືນເນີ້ຍ ເອົາຢູ່ໃນນີ້.
ອ້າວ
ເຕັມຖົງຢາງ 2 ໂລ 2
ບໍ່
ອັນໝໍຜູ້ມາໃນນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ເອົາໂມງ 3 ໂມງ.
ດຽວວ່າງໆເຮົາຈະຄ່ອຍໄປສ່ອງ
ໄດ້ເนาะ.
ໄປສ່ອງເບິ່ງແຖວນີ້ ຈະວ່າມີໄປຈັກ.
ນີ້ບໍ່ສະນວນ?
ໂດຍ.
ກ້ານຫາໄດ້ໄດ໋.
ໂອ້
ກ້ານກາງຄືນນະໄດ້ເຫັດປວກຫະ.
ເຫັນເຂົາຂາຍມີແຕ່ດອກຫວານໆເດ້ ເຮົາຢາກກິນດອກຈຸ້ມໆນະ.
ດອກພໍດີນະ ຢູ່ສີ່ ຂາຍໄດ້ເງິນເທົ່າໃດ? ຈັກໂລລະມື້ເຊົ້າມັນເນາະ ຕົວໄດ້ເງິນ 7-8 ແສນ.
ໂອ້ 7-8 ແສນພຸ້ນ ຖືວ່າໂລໜຶ່ງເທົ່າໃດນີ້?
ໂອ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ຮະ.
ເອີ
ໄດ້ 7-8 ແສນພຸ້ນ.
ປາ
ອໍ ໄປຫາ ເຮົາເລີກລົ້ມທຸລະກິດນີ້ແລ້ວ ຈະໄປຫາເຫັດປວກ.
ເອີ <laughs> ວ່າຈັ່ງຊັ້ນ ຊິໄດ້ໄປຢູ່ບໍ່ບັດນີ້?
ບັດນີ້ແຫຼະຊິລວຍ.
ບໍ່ 5-6 ໂມງແລງກໍດີແລ້ວມື້ນີ້ຮະ.
ມື້ເຊົ້ານີ້
ບໍ່ແລ້ວ ເວົ້າເຮົາແລ້ວ ບັດນີ້ແຫຼະຊິລວຍ ເຫັດປວກກໍຫາບໍ່ເຫັນຢູ່.
ບໍ່ມີ ບໍ່ທັນເຂົາດອກ.
ເອີ ເອີ ມັນມີໝາກຫຍັງກ່ອນ
ລະປູກ ລະປູກໝາກແຕງ.
ໂອ້ຍ ເຮົາໄປທາງໝາກແຕງ ເຮົາໄປຈັກບໍ່ທາງດອກ ຫາທາງເອງເອົາ.
ຢ່າໝາກແຕງລະຕາຍເນາະ.
ແຕງກັບໂນ່ອະໄລປູກກັບຜູ້ມາຊ່ອຍປຸກນີ້ແຫຼະ.
ເຮົາຈະຄືພັງໄວ້ແທ້.
ກະສັງກະສີແລ້ວບໍ່?
ຮະ?
ສັງກະສີ ຕ້ອງກະສັງກະສີໃຫ້ພໍດີພໍດີໂລດ.
ສັງກະສີ
ສາມແຜ່ນ ສີ່ແຜ່ນ ລາວຊື້ມາ
ສີ່ແຜ່ນ 8 ຟຸດ 8 ຟຸດ.
ສາມແຜ່ນ
ສາມແຜ່ນພໍບໍ່?
ສາມແຜ່ນກໍໄດ້ແລ້ວ ອີກແຜ່ນໜຶ່ງກໍແອ້ມກໍໄດ້.
ເນາະ ເຮັດປະຕູທາງເຂົ້າ.
ເອີ ນັ້ນແຫຼະ.
ແລ້ວແຕ່ຊຸມເຈົ້າ ເອົາ ຈັດໄປ. 8 ຟຸດ ເຈົ້າກໍຫານເບິ່ງ ເຈົ້າກໍມີກະລັບແມັດບໍ່ອີ່ລະ?
ເດ້ຂອງລາວເດ້.
ເອີ ເອົາ ເຈົ້າໄປແທກເບິ່ງດູ ມີບໍ່ 8 ຟຸດນຳນີ້? ກໍຕ້ອງອັນເປັນແບບ ມ້ວນຂ້າງຊ້າຍຂ້າງຂວາເນາະ ປະມານຕ້ອງມີຄອນ.
ແລ້ວ ສີໄລ່ແລ້ວ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສາມແຜ່ນນະເອ
ໂອເຄບໍ່?
ແມ່ນ.
ເລື່ອຍໃຜນະ ຈະຊື້ເລື່ອຍບໍ່?
ເຮັດຫຍັງລະອັນນະ? ຫື ເບິ່ງຫາ ເບິ່ງເຮືອນຄົວນະ. ໂອ້ ມີຫຍັງກິນນະ?
ບໍ່ມີ ກໍບອກແມ່ນວນ.
ບໍ່ມີ
ບໍ່ມີແນວກິນ. ກິນຂະໜົມແມ່ນວນໃຫ້ບໍ່? ກິນຕຳຫຸ່ງໄດ້ບໍ່? ບໍ່ກິນນະ ຕຳຫຸ່ງນະ ໄດ້ແມ່ນລະ. ຕອນນີ້ກະກະກຽມເຮັດຫຼັງຄາຫ້ອງນ້ຳໃຫ້ນ້ອງລິນດາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຸປະກອນກໍຍັງມາບໍ່ຮອດເນາະ ລໍຈັກພັກໜຶ່ງ.
เหยียบมัน เหยียบมัน
เหยียบมัน เหยียบมัน ເອົາລອງຟັນເບິ່ງ.
ຢ້ານແທ້.
ເປັນຕາຢ້ານບໍ່? ເຂົ້າແທ້ໄດ້ເບິ່ງນີ້. ໄປເຫັນພ້າແລ້ວຂ້ອຍຢ້ານ ຂ້ອຍເວົ້າຢູ່. ສົມມຸດເຈັບເປັນໄອອຸ່ນກາງຄ່ຳກາງຄືນເດ້ ເຈົ້າຊິເຮັດແນວໃດ? ຖ້າວ່າເປັນໂລກເປັນໄພແບບນີ້ຕະຫຼອດເຈົ້ານະ ຫາລົດໝູ່ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂທລະສັບກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ອາໄສແຕ່ລູກສອງຄົນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ຖ້າເປັນນີ້ເປັນຫັ້ນໄປເອີ້ນໝູ່ກະນ້ອງລິນດາ.
ແມ່ນ.
ກໍຍາກເດ້ ລົດລາງປາປີກສ່ວນຕົວກໍບໍ່ມີ ເຈັບເປັນໄອອຸ່ນຄ່ຳຄືນກະຫ້ວຍ ໄກເດ້ເນາະ ໂຮງໝໍກໍໄດ້.
ໄກ.
ຄລີນິກແຖວນີ້ໄປທາງໃດ?
ຕະຫຼາດຫັ້ນແຫຼະ.
ຫຼັກ 8 ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ໂອ້ ຊິໄປຮອດຄລີນິກກໍເຕີບໜຶ່ງພຸ້ນເນາະ.
ຖ້າວ່າເຈັບເປັນຍ່າງບໍ່ໄດ້ ມັນກະໄປບໍ່ລອດແຫຼະ. ບຸນແຕ່ວ່າມີໄມ້ເນາະ ແຕ່ວ່າບຸນແຕ່ມີໄມ້ແລ້ວເນາະ ອີຫຼ້າເນາະ ຖ້າວ່າຊື້ເພີ່ມມາແຮ່ງອັນເບິດຫຼາຍເຕີບ. ເວົ້າງ່າຍໆ ມັນຈຸບມະ ຈຸບນ້ຳ ຕະປູສາມສີ່ດອກ. ໂອ້ ລາວເກັບມາຫຼາຍເດ້ນີ້.
เดี๋ยวไรบาดนี่ ค้อนมันน้อยไว้ละ
<laughs> มันสิหลุดมือ
เออนะจะไปเอาน้ำเอื้อยคำไปตัวใหม่หาไป ที่เฮาซื้อมาน่ะ
ยาย ยืมคอนตีแน่
เออเอาตัวใหม่ฮะ มันเต็มเบะเต็มแฮงเจ้า อันนี้มันสั่น
มันบอกไม่เขาจะมันหลุดมือมันไปถึงหัวเจ้าหน่อย
อืม อืม ขึ้นนอนนะบ่ละ เออนอนแล้ว บ่มักฝากเนาะเพิ่นเนาะ
เออ
เพิ่นกำงะ ได้แฮงบ่บัดนี้ มันได้กำลังเนาะ เราก็น่าจะเอาตัวนี้เนาะเฮ็ดพาอันตูบพาหยังเนาะมันดีเนาะ ดีกว่าสั่ง
เพราะว่าเราหักเอามาบางใดเนี่ยมั้ง
โอ้
เบิ่งซีกะฮู้
อืม
แม่นบ่ โอ้ แห้งบ่ธรรมดาเนาะ
ยังไม่ธรรมดาได้
แตกเลย
ที่ได้เลย ที่ได้เลย
เดี๋ยวนี้
อืม
แป้งจะเอาคือกัน
อื้อหือ
มันบ่ได้ออกง่ายเลยตะปูเกี้ยวได้นี่
บ่เกี่ยวบ่ปูธรรมดานี่แหละ
บ่นะ บ่ธรรมดานี่แหละ ฮันดิ มันไม่เกี่ยวเลยเกี่ยว <laughs> มันเกี่ยวกับข้าวตอกนี่แล้ว
แน่นมันจูบ
อืม
โอ้ยย่านได้หลาย อืม
ติดยาแล้วมันทำเอาไหม
เสียโสมแน่เนาะ ดีดี อ้าตะตะปูบ่ได้บอก
ลายลีเหรอ
อืม
ตะปูมันบ่ได้ออกเลยตะปูมีแต่แบบไม้ออก
ไปเชียวปิดเส้นมันนะ
เฮ็ดจัง นั่นลงเลย จะได้เนาะ
ป้าเน้นดีละเอ้ยเจ็บหัวกูคู
กินโลด ตะปู เนี่ยลองเหยียบตะปูได้กว่าไง
อืมอันตรายเลยล่ะเอ้ย
ตะปูสนิมซ้ำ
โอ้
ความในลูกความลงเนี่ย
ความหนาลง ไปคนไปละ
ฮะ
โค้งห่างค่ะ
ต้องห่าง
อุปกรณ์ อุปกรณ์จาก
โครงห่างหลังคาทะ
บ่ายโมงอันนี้ที่ 3 โมงอันนี้ <laughs> ยังบ่เห็นอยู่
ออกจากนี่ก็คือสิได้เมื่อบ้าน
<laughs> มาบ่ได้ไปใช้ต่อเลยเนาะ
<laughs> บ่ได้ไปไสต่อ
คลิปกับฮักกระถ่ายในคลิปเดียวนี่โอ้โห
<laughs>
ตายตายแบบนี้เนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮา
แล้วเจ้ากับเฮาบ่ได้ดอกเจ้าทำ
เวลามันไปหลาย
มาบ่ไกลๆ
<laughs> เวลามันบ่ท่าเฮา มันไปไว วางแผนเฮ็ดสถานที่ห้องน้ำ ตกเลยบ่อีละ
มันตอบง่ายไหม
มันนิ่มเนาะ
อืม
ว่าแล้วเฮ็ดดีมันก็บ่แม่นสถานที่เฮาดินดอนตอนเนี้ย
แม่นเฮาให้พอได้นั่น
ใส่ชั่วคราว
ฟังเสียงโทรศัพท์เจ้าจ้ะ เกิดเขาโทรมาบ่ได้บ่ติด
อ่ะตอนนี้ก็เอละกำลังประกอบ ไม้เสาห้องน้ำ เป็นไม้อันนั้นเขาเนาะมันมีแต่เหล็กตะปู
แกงนี่ที่มีใหม่
แม่น อืม คักเลยลิ้นนี่สนวนคักเนาะ อืม
ไปเอาเหงือกไป
ตอนนี้ก็กำลังขุดดมพังเสา จังไดคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปก่อน มันยาวเกินแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ไปพบไปพอคลิปหน้าว่าสิออกมาแบบใดเนาะ ผลงานของเอ้ยละ <laughs> สำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนสบายดีสบายดีน้องลินดา
สบายดี
โดย